เตะเองไม่ได้นะใกล้แค่นั้นหมันเขี้ยววิ่งเข้าไปไม่ได้นะครับซัดลูกที่ ไม่ได้ครับ โดนเต็มนะครับจังหวะเข้าชาร์จของอบจชัยนาทอาจารย์สกลอย่างไรดีครับเวลาที่เหลือประมาณ5 นาทีในครึ่งหลังครับ
มาดูครับ ทางณัฐวุฒิครับจ่ายขนาดเส้นมาครับให้แม่ ตามไม่ทันครับทาง เจษฎาลังกาครับ ให้ทางอบจชัยนาทไปทุ่มเร็วครับแล้วปรางชนกก็ทุ่มมาเลยครับ
ครับ
ตุ้มฟาวอีกครับแหมบอลกลับมาเป็นของทางหมอนทองวิทยาครับ
จังหวะสักครู่ ความละเอียดไม่มากพอนะครับ ชมอีกครั้งหนึ่งครับหมอนทองพลิกได้ไหม ได้ไหมกลับไปให้เพื่อนครับ แต่มาตรงกลางอ้าวครับได้ แล้วรอเพื่อนแทงเข้ามาตรงกลางยังได้ครับเป็นลูกเตะมุมของหมอนทองสกัดไปได้ครับพยัคฆ์ศรีพนม
โอ้โดดเด่นมากๆครับวันนี้ครับพยัคฆ์ศรีพนมครับจังหวะเล่นเกมรับก็ไม่เป็นรองใครครับ
ครับ นี่ครับ นี่ครับบอลนอกบอลต่างประเทศก็ไม่มีใกล้ชิดแบบนี้ครับโอ้แบบไหนครับมีที่นี่เลยครับช่อง 7 HD แล้วสับขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับแถว2แล้วลองซัดลูกนี้ครับไม่ได้ครับ